สวัสดีครับ วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็กลับมาพบท่านอีกครั้งหนึ่ง ผูกดาวตามเดือนมองว่า ในช่วงท้ายปี 2566 มีความสำคัญมากเพราะเป็นช่วงรอยต่อของปีใหม่ ระหว่างปี 66 ถึงปี 67 ผูกดาวตามเดือนก็เลย นำลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤกษ์ ราศีพฤกษ์นี้คนเกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาถึง 13 มิถุนา หลักการวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ก็หยิบเอาในจังหวะของวันที่ 1 ถึง 30 ตุลา องค์ประกอบของการนำ ราศีพฤษภมาวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ก็มี 8 ประเด็นหลักๆ ประเด็นเรื่องงาน ประเด็นเรื่องเงิน เรื่องความรัก เรื่องคู่ครอง เรื่องสุขภาพ เรื่องโชค ข้อควรระวัง แล้วก็สิ่งที่อยากให้ทำตามหลักโหราศาสตร์ เข้าประเด็นเลยนะครับ ประเด็นแรกเรื่องงาน คนเกิดราศีพฤษภนี้เราก็มาพิจารณาดูในจังหวะ 2566 โดยเฉพาะเดือนตุลา 1 ถึง 31 ตุลานี่ก็ เห็นได้ชัดเจนว่าพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวดวงใหญ่ อยู่ที่ราศีแต่ละราศีก็ประมาณ 2 ปีครึ่ง ฉะนั้นเมื่อไล่ดูตามหลักโหราศาสตร์ตั้งตนุที่ราศีพฤษภ พระเสาร์ซึ่งเป็นดาวดวงใหญ่ก็อยู่ราศี กุม อยู่ในบ้านมิตร ในขณะที่มิตรก็คือพระราหู ก็ ขยับมาอยู่ราศีมีน ฉะนั้น ดาวดวงใหญ่ที่เรียงกันอยู่4ดวงหรือ4องค์นั้นก็ มีคุณภาพที่แตกต่างกัน มฤตยูกุมลัคน์หรือกุมราศีในราศีพฤษภ พฤหัสเป็นราชาโชค แล้วก็พระราหูเข้าวัดมีพระจันทร์เข้ามาร่วมในช่วงจังหวะ วันที่ 26 ตุลา 2566 แล้วก็ พระเสาร์เป็นเกษตร ลงลึกเรื่องงานองค์ประกอบของงานก็ถือว่าเด่น เพราะว่าในนวังจากนั้นพระเสาร์อยู่ในนวังศุกร์ในราศีตุล นะครับ องค์ประกอบเหล่านี้ก็ส่งผลต่อคนราศีพฤษภหนึ่งราศีพฤษภนี่ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะเยอะ เพราะว่า มฤตยู เข้ามานี่ก็ถือว่า ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ในการดำเนินชีวิตในการทำงานโดยเฉพาะเรื่องการเงินและพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน ประการที่สองราศีพฤกษ์นี่ก็มีพฤหัสอยู่ข้างหลังลัคน์หรือข้างหลังราศี อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่เรือนวินาศเรือนที่12นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คาดเดายากหรือมองยากหรือมองไม่เห็น โบราณอาจารย์บางท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องของสุขภาพ แต่ในมุม ดีก็มีอยู่ตรงที่ว่า ได้รับการสนับสนุน การสนับสนุนนี้เราก็มาไล่ดูพฤหัสซึ่งอยู่ราศีธนูเป็นมรณะกับดวง ราศีพฤษพฤหัสเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนวินาศ ในเรือนอังคาร ก็ เป็นเรื่องของการสนับสนุน อนุมานได้ว่าชาวราศีพฤษนี้จะลงทุนลงแรงหรือทำอะไรก็แล้วแต่ มักจะมีคนที่ไม่เปิดเผยตัว แต่มีความรู้ความสามารถด้านนั้นๆมาให้การสนับสนุน หรือได้รับการคุ้มครองแบบ สิ่งที่เราคาดไม่ถึงเรามองไม่ถึง หรือเรา เดาเหตุการณ์ที่จะมาสนับสนุนมาช่วยเหลือมาอุปถัมภ์ค้ำชูค่อนข้างจะยาก มรณะวินาศ ก็แสดงว่าถ้ามีเรื่องเป็นเรื่องตายเรื่องสำคัญสำคัญก็ได้รับการช่วยเหลือ ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานก็เป็นงานที่รอมานานเป็นงานที่ติดต่อไว้แล้ว เป็นงานที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ และเป็นงานที่มีมูลค่าสูง เป็นงานที่ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือใช้คนสูง ใช้คนเยอะ แล้วก็ เป็นงานที่ต้องอดทนรอคอยสุดท้ายก็ได้การได้นี้ก็ถือได้ว่า ได้งาน ที่ตนเองชอบตนเองถนัดมีมูลค่าสูงอดทนรอมานานนี้ ถือว่าเหนือความคาดหมาย แต่เรามาดูเรื่องของตัวกัมมะ ซึ่งเป็นพระเสาร์เนี่ย พักแล้วก็อยู่ในข่ายของเทสาตรีฤกษ์ เทสาตรีนี้เป็นฤกษ์ของการเดินทางฉะนั้นเมื่อพระเสาร์ไปเกาะอยู่ในเทสาตรีฤกษ์พักเนี่ย ก็จะมี เรื่องหนึ่งซึ่งจะทำให้ชาวราศีพฤษภมาแก้ปัญหาเรื่องงานก็คือต้อง ใช้เวลานาน แล้วก็ ที่เห็นชัดเจนในขณะที่รับงานหรือเข้าไปทำงานเนี่ยก็คือจะต้องเดินทาง เน้น การเปลี่ยนแปลง เน้น การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือการเดินทาง เพื่อที่จะทำงานนั้นให้สำเร็จ ฉะนั้นองค์ประกอบสำคัญเรื่องงานของชาวราศีพฤษภก็ถือได้ว่า ค่อนข้างจะเด่น บนความเด่นนั้นก็ต้องใช้ความสามารถลงทุนลงแรงแล้วก็อดทนรอคอยพอสมควร อันนี้ก็คือจุดเด่นประเด็นที่1 ประเด็นที่2เรื่องเงินนี่เราก็มาดู เรื่องเงินพระศุกร์เป็นเกษตร พระศุกร์ที่เป็นดวงธรรมดานี้ดาวลอยธรรมดานี่ก็คือ อยู่ในราศีสิงห์เป็นพันธุ6อยู่ในบ้าน1หรือบ้านพระอาทิตย์เป็นพันธุก็คือเรือนที่4เป็นคู่ของความสำเร็จเป็นลักษณะของพันธุ และสิงห์ไปอยู่เรือนอริก่อนที่จะได้เงินได้ทรัพย์ ได้ค่าตอบแทนที่เป็นเงินสดก็ต้องเจอปัญหาเรื่องของการตกลงเจอปัญหาเรื่อง การเปลี่ยนแปลง เจอปัญหาเรื่องการต่อรองเจอปัญหาเรื่อง อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแต่สุดท้าย ชาวราศีพฤษภก็ผ่าน เงินที่ว่านี้เป็นเงินถ้าวิเคราะห์ตามหลักของตัวพันธุ พระอาทิตย์ เป็นเจ้าเรือนราศีสิงห์เป็นนิจพระศุกร์ก็อยู่ในเรือนพันธุก็อนุมานได้ว่าเงินที่ได้จากการชำระหนี้เงินที่ได้จากของมือสองเงินที่ชนะคดีหรือเงินที่ได้จากกรมธรรม์ สิ่งหนึ่งซึ่งเห็นชัดเจนก็คือเงินที่ได้จาก การ เป็นนายหน้าหรือประสานงานในกลุ่มเครือญาติในการขาย บ้านมือสองของมือสองที่ดินมือสองรวมไปถึง เงินที่ได้จากอาหารเครื่องสำอางสรุปแล้วว่าเงินเหล่านี้เป็นเงินที่ได้เพราะความสามารถ ได้ด้วยการเจรจา ได้ด้วยการค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครือญาติหรือคนที่เรารู้จัก สิ่งที่พอจะเห็นได้ก็คือพระศุกร์มาจากตนุด้วยมาจากอริด้วยแต่ไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ย ผมถือว่าเป็นเรื่องของการขายอุปกรณ์การอะไรครับการซ่อมแซมบ้าน อุปกรณ์หรือของมือสองที่จะซ่อมแซมบ้านไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นเรื่องตกแต่งภายในนะครับตกแต่งภายในตกแต่งภายนอกหรือโครงสร้างของบ้านหลักๆเนี่ยบ้านมือสองที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือการติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มญาติเครือญาติขายอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายที่ดินขายอาหารพวกนี้นะครับฉะนั้นจึงบอกว่าคนราศีพฤษภมือกำลังขึ้นเรื่องการเงิน โดยเฉพาะเรื่องการทำมาค้าขายหรือการทำข้อตกลงที่สำคัญ ในช่วงเดือนมี ตุลา 1-31 ตุลาเนี่ยเป็นจังหวะที่มีเงินสดผ่านมือ ก่อนที่จะสิ้นปี ตุลาพฤศจิกาธันวา3เดือน ก็เป็นเดือนที่10นะครับถ้านับจาก 2566 เรื่องความรักนี่ก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับความรักนี่ก็จะเป็นเรื่องของ ความ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันเพราะว่าตัวปุตตะก็คือพระพุธมาอยู่ในเรือนอริ ก็สรุปได้ว่ามี1 3 4อยู่ด้วยกันนี่ก็ มีเรื่องความหึงหวงมีเรื่องของการ ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน พูดภาษาให้สวยงามเนี่ยก็คือมีความ ไม่สนิทใจ มีความหวาดระแวงในเรื่องของความรักกลัวคนรักคนที่เรารักหรือเกี่ยวข้องกับความรักนั้นไม่จริงใจหรือปันใจนะครับอันนี้ก็คือเรื่องความรัก ไม่สวยงาม เขาบอกว่าวิธีการที่จะทำให้เจอความรักหรือโอกาสที่จะเจอความรักโดยมากก็จะเป็นความรักที่เกิดขึ้นจาก เพื่อนร่วมงาน หรือคนที่ทำงานด้วยกันเพราะว่าพอพุธ เป็นปุตตะไปอยู่เรือนอริ ไปอยู่บ้านศุกร์ศุกร์กับเสาศุกร์พันธุเสาเป็นกัมมะ ก็ความรักเกิดขึ้นในวงงาน ความรักเกิดขึ้นจากที่อยู่ที่อาศัยที่อยู่ด้วยกันที่ทำงานร่วมกัน ครับแต่เป็นความรักที่ยังไม่สนิทใจในช่วง เดือน ตุลา เป็นความรักที่จะต้องดูใจกันสักพักหนึ่ง มาดูเรื่องของปัตตนิ ดาวปัตตนิหรือดาวคู่ครองนี้อยู่ในเรือนอริเพราะปัตตนิของชาวราศีพฤษภก็คือพระอังคารนะครับ พฤหัสอยู่เรือนวินาศเรือนอังคารแล้วก็ พระอังคารซึ่งเป็นตัวปัตตนิเนี่ยมาอยู่ในเรือนศุกร์ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ก็ ประเด็นแรกก็คือเรื่องการใช้ชีวิตนี่ก็มีความสุขในเรื่องของการพูดจาเจรจาในฐานะเพื่อน3กับ6เป็นคู่มิตรคือเป็นมิตรกันรู้จักกันคุ้นเคยกันมาก่อนจึงมาใช้ชีวิตร่วมกัน1กับ6ก็คู่ความสำเร็จ แต่ว่าพระพุทธปุตตะ กระดุมพระก็คือหมายความว่าเคยคบค้าสมาคมรู้จักกันมาก่อนแล้วก็มาใช้ชีวิตร่วมกันแต่ในจังหวะของการใช้ชีวิตร่วมกันในช่วงเดือนตุลาในวันที่1ถึง31ตุลาเนี่ย ปัตตนิอริ ประการแรกก็คือ1ก็คือความเจ็บไข้ไม่สบาย หรือปัญหาสุขภาพ ของคู่รักคนรัก โดยเฉพาะ คนที่ใช้ชีวิตร่วมกันมา กินอยู่ด้วยกัน เป็นสามีภรรยาด้วยกันนะครับฉะนั้นนี่ก็ปัญหาสุขภาพ ประเด็นที่2 3กับ0นี่ขับนวางออกมาแล้วอยู่ในนวางราหูหรือนวางเสานี่นะครับเขาบอกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้น้ำหนัก กับการใช้ชีวิตนอกบ้านมากจนเกินไป คนที่อยู่ในบ้าน หรือคนที่ดูแลบ้านในฐานะที่เป็นคู่ครองก็มีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจ อาจจะมีปัญหาเรื่องของอะไรครับเรื่องของ แต่ละฝ่าย ให้ความสำคัญน้อย 3003 นี้ก็บอกว่าให้น้ำหนักกับสังคมข้างนอกมากจนเกินไป จนทำให้เกิด ปัญหาการใช้ชีวิตคู่เนี่ยไม่ค่อยมีความสุข ระหองระแหงนะครับ ประการที่3ก็คือ มีค่าใช้จ่ายสูงในการโยกย้าย การโยกย้ายนี้ก็เป็นเรื่องของ1ครับ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงโดย ปัจจุบันทันด่วน ไม่ว่าจะเป็นการเลิกจ้างไม่ว่าจะเป็นการย้ายสถานที่ทำงานหรือ สามีภรรยาคนใดคนหนึ่งอยู่ห่างอยู่ไกล จากที่ทำงานมากจนเกินไปสรุปแล้วว่าการใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันของชาวราศีพฤษภเนี่ยก็จะมีความรู้สึกไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ มีปัญหาเรื่องอุปสรรคเรื่องที่อยู่อาศัย ฉะนั้นก็อยากจะย้ายไปหางานทำอยากจะย้ายไปอยู่ใกล้ที่ทำงานฉะนั้น เรื่องคู่ครองชาวราศีพฤษภต้องเจออยู่4ประเด็นหลักๆประเด็นที่1ก็คือเรื่องสุขภาพ อาจจะเป็นไม่มากนักแต่มันก็ต้องใช้เงิน ประเด็นที่2ก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้น้ำหนักเรื่องสังคมข้างนอกมากจนเกินไปจนลืมคนที่อยู่ในบ้าน ประเด็นที่3ก็คือเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานหรือการย้ายบ้านการซ่อมแซมบ้านการย้ายบ้านนี่ก็ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ก็ไม่สนิทใจ เรื่องคู่ครองหรือการใช้ชีวิตคู่ก็มีเรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบาย มีเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้น้ำหนักข้างนอกจนเกินไป ประการที่3นี่ก็คือเรื่องของ การโยกย้ายบ้านหรือการโยกย้ายสถานประกอบการหรือสถานที่ทำงานทำให้คนราศีพฤษภก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง 3-4 ประเด็นนี้ทำให้ความรักและก็ปัตตนินั้นมีลักษณะที่แตกต่างกัน คนที่ยังไม่มีคู่ก็มีความ ไม่แน่ใจในชีวิตรัก แต่ว่าเมื่อพระศุกร์เป็นเกษตรก็ยังถือว่ารักกันอยู่แต่ว่าลึกๆแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าจริงใจมากน้อยแค่ไหน ในกรณีที่คนใช้ชีวิตคู่ต้องหันมาให้ความสนใจกับคนที่อยู่ข้าง ดูแลสุขภาพ เตรียมรับการยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่ที่อาศัยให้ไปอยู่ใกล้สถานที่ประกอบการหรือสถานที่ทำงานถ้ามีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นก็ต้องวางแผนแต่เนิ่นๆประเด็นที่5ก็คือเรื่องสุขภาพเรื่องสุขภาพนี้ก็ถ้าเรามาดูนะครับตัวอลินั้นก็มีพระอังคารพระอาทิตย์พระพุธอยู่ก็อนุมานได้ว่า1 ระวังเรื่องระบบขับถ่ายปวดตามข้อ ระวังเรื่องการรับประทานอาหารที่แสลงกับโรค แล้วก็ระวังน้ำหนักขึ้น การรับประทานที่อาหารที่แสลงกับโรคหรือเครื่องดื่มที่แสลงกับโรคแสดงว่าตัวท่านเองก็ต้องมีโรคประจำตัว ฉะนั้นจะกินอะไรจะทานอะไรก็ต้องดูตรงนี้ให้ดีเพราะว่า อาหารที่แสลงกับโรคอาหารบางอย่างนี้มันทำให้โรคภัยไข้เจ็บไม่หายขาด ในท่านต้องระมัดระวังเรื่องโชค โชคของชาวราศีพฤษภก็จะมีอยู่3ประเด็นหลักๆหนึ่งก็คือขายของมือสองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรืออุปกรณ์การซ่อมแซมบ้าน ได้กำไรหรือเป็นคนนายหน้าค้าที่ดินประสานงานหรือบางคนบางท่านก็ขายอาหาร บางคนบางท่านก็ขายเครื่องประดับฉะนั้น ในจังหวะของเดือน ตุลาพระศุกร์เป็นเกษตร มีพระเสาร์เป็นมหาอุดอยู่ร่วมแสดงว่ามีโชคเรื่อง การค้าขาย สิ่งเหล่านี้นะครับ ประเด็นที่สองก็คือ ตัวท่านเองอยู่ราศีพฤษภมีพฤหัสอยู่ข้างหลัง พฤหัสมาจากมรณะแล้วก็ อยู่ในเรือนอังคาร วินาศ แสดงว่ามีคนในครอบครัวมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนเช่นการเจ็บป่วยก็มีแพทย์มีหมอ ที่ มีความรู้ความสามารถเขาเรียก วินิจฉัยโรค หรือเป็นคนที่อะไรครับ มีความถนัดมีความรอบรู้ในเรื่องเฉพาะทางเมื่อท่านเข้าไปหาได้รับการรักษาเขาได้รับการช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถที่อยู่ข้างหลังเพราะว่าพฤหัสเป็นราชาโชค ที่ไม่เปิดเผยตัวท่านมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องสุขภาพจะได้รับการอุ้มชูช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ พอพฤหัสอยู่ข้างหลังนี้ถือว่าเป็นการสนับสนุนหรือเป็นการช่วยเหลือที่ไม่เปิดเผยตัว ตัวเงินนะครับตัวเงินหรือสัญญานั้นนะครับสำคัญมากนะเพราะว่าพระศุกร์เป็นเกษตรนะครับพระศุกร์เป็นเกษตรก็คือเรื่องบางเรื่องคาดไม่ถึง ก็มีเงินมีทรัพย์ผ่านมืออันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องโชค ข้อควรระวังก็หนึ่งก็คือเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน จะมีปัญหาเรื่อง ไม่เข้าใจกัน หรือทะเลาะกัน หรือเข้าใจกันผิด เขาบอกว่าให้ระวังสัญญาระวังข้อตกลง ระวังอารมณ์อารมณ์ก็คือพระอังคารเป็นนิจ พระอังคารเป็นประ พระอาทิตย์เป็นนิจนี่เขาเรียกว่าคู่ทะเลาะวิวาทอังคารกับพระพุธเขาเรียกว่าใช้คำพูดที่รุนแรง ฉะนั้น คนราศีพฤษภก็ต้องระมัดระวังเพื่อนร่วมงานจะใช้อารมณ์ หรือนำไปสู่การทะเลาะหรือการใช้กำลัง3 4 1 1 4 3 นะครับในราศีตุลนี่ก็ มีอริก็คือพระศุกร์ก็คือเพื่อนเก่าคนรักเก่าหรือคนที่ เคยร่วมงานกันมาจะนำความเดือดร้อนมาให้ ต่อมาก็คือญาติจะมีปัญหาเรื่องเครดิตเรื่องการเงินฉะนั้นก็ฝากเตือนเรื่องการค้ำประกัน ก็ประเด็นหลักๆก็ระวังเรื่อง ญาติเรื่องมิตร เรื่องการค้ำประกันเรื่องบัตรเครดิตและก็ระวัง มีปัญหากับเพื่อนที่คบค้าสมาคมกันมานานนะครับใช้อารมณ์ใช้คำพูด สิ่งที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีเพื่อนบ้าน มีบ้านมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งหรือมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง นะครับก็ระวังจะขัดใจหรือไม่เข้าใจกันหรือตกลงกันไม่ได้กับเพื่อนบ้านเพราะพระศุกร์นี่ถือว่าเพื่อนบ้าน พระพุธก็ถือว่าคำพูดฉะนั้น1661 3663 4 4664ก็คือต้องปรับตัวต้องออมชอมต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยการใช้อารมณ์ไม่ใช่ทางออกที่ดี สิ่งที่ควรทำของชาวราศีพฤษภ ในเมื่อชาวราศีพฤษภมีข้อดี เรื่องของ งาน มีข้อดีเรื่องของโชค แล้วก็มีเงินสดผ่านมือ มีข้อดีหลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังเรื่องชีวิตคู่และคนรักเนี่ยเราก็พยายาม หันมา ลดปัญหาโดยการเป็นคนที่ใจเย็นลง แล้วก็หาวิธีที่ทำตามหลักของโหราศาสตร์ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยเราได้ ประเด็นที่หนึ่งให้ถวายอาหารก็คือพระศุกร์พระศุกร์ก็คืออาหารเสื้อผ้า เมื่อถวายอาหารแล้วอานิสงส์ของการถวายอาหารมันก็จะทำให้สภาพทางการเงิน ชีวิตครอบครัวความรักหรือการใช้ชีวิตคู่นั้น ไหลลื่นราบรื่น ประเด็นที่สองถวายยายาก็คือพระหัสอยู่ข้างหลังรัก จะมีคนที่อุปถัมภ์ค้ำชู โดยเฉพาะพวกยาสมุนไพรหรืออะไรต่างๆถวายยาให้กับผู้มีศีลหรือคนทั่วไปให้เป็นทานครับ ต่อมาก็คือให้ร่ม ร่มในที่นี้ก็คือธรรมชาติของร่มก็คือการกางแดดกางป้องกันแดดลมฝน ร่มก็คือพฤหัสบดีดูในเรือนอังคารคู่ของความสำเร็จเป็นวินาศกับดวงก็คือเวลามีปัญหาคนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านจะลงมาช่วยเหลือ คือเป็นคนเก่ง คนมีประสบการณ์ คนที่รับการช่วยเหลือกับคนที่ถูกทิ้งนี่ก็จะแตกต่างกันครับผลประโยชน์ที่ได้ ถ้าเดินเดี่ยวมันก็ลำบากกว่าจะได้ถ้ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือตามจังหวะของชีวิต การพลิกโอกาส พลิกโอกาส ให้ เป็นโอกาสดี เราก็จะทำงานได้ง่ายดำเนินชีวิตได้ง่าย ฉะนั้นการให้ร่มถวายร่ม กับคนทั่วๆไปกับผู้มีศีลนี่ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์สุดท้ายเลยก็คือถวายผลไม้พระเสาร์เพราะเสาร์เป็นกัมมะ เพราะว่าเสาตัวนั้นอยู่ในข่ายของอะไรครับเทสาตรี รองานรอเงินใช้ความอดทนแล้วก็ เพราะงานนี้นอกจากตัวเองจะได้ผลประโยชน์คนที่อยู่รอบข้างก็ได้ผลประโยชน์ไปด้วย มิตรบริวารก็ได้ผลประโยชน์ไปด้วย ทำบุญด้วยผลไม้ ถือว่างานนั้นจะได้รับการช่วยเหลือ ทำบุญด้วยร่มได้รับการปกป้องคุ้มครองคนที่มีความรู้ ทำบุญด้วยยาสมุนไพรนะครับยาสมุนไพรก็รักษาโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ทำบุญด้วยอาหารเงินสดหรือสภาพคล่องก็จะเกิดขึ้น ฉะนั้นในเรื่องของศาสตร์โบราณท่านก็นอกจากจะมีเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ถือได้ว่า สะสมบารมีสะสมวาสนาให้ก้าวหน้าไป วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็นำสิ่งละอันพันละน้อย ของชาวราศีพฤษภคือคนที่เกิด ระหว่างวันที่ 14 พฤษภาถึง 13 มิถุนายนนำราศีพฤษภมาวิเคราะห์ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคม 2566 นำมาทั้งหมด 7 ประเด็น 1 เป็นงานใหญ่เป็นงานที่รอคอย สภาพของเงินได้จากคนใกล้ตัวได้จากความสามารถได้จากการทำมาค้าขายเรื่องความรักยังไม่แน่ใจต้องดูสักระยะหนึ่งเรื่องคู่ครองก็ระวังสุขภาพ ระวังเรื่องการใช้จ่ายในบ้านเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่อง อาหารน้ำหนัก เรื่องการเดินเหินเรื่องโชคนะครับเรื่องโชคนี่ก็ถือได้ว่าสำคัญมาก ได้เงินจากสัญญาที่เป็นตัวเงินได้เงินจากการขายอุปกรณ์ ได้เงินมีเงินสดผ่านมือจาก การประสานงานเป็นนายหน้าค่าที่ดินหรือที่อยู่อาศัย ข้อควรระวังก็คือระวังมิตรระวังเพื่อนระวังคนใกล้ตัวจะนำความเดือดร้อนมาให้อย่าใช้อารมณ์สิ่งที่อยากให้ทำก็ถวายอาหารถวายยาสมุนไพร ถวายร่มหรือก็ถวายผลไม้ ฉะนั้นจุดประสงค์ของการทำบุญหรือการถวายให้กับผู้มีศีลนี้ก็จะส่งเสริมให้บุญมาวัฒนาเราก้าวหน้าไป แล้วก็ปัญหาต่างๆที่จะเจอขึ้นหรือเกิดขึ้นที่จะต้องเจอในช่วงเดือนตุลาก็จะลดน้อยถอยลงวันนี้ผูกดาวตามเดือนก็เอามาไว้แค่นี้ก่อนโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ